นะ Ford Plus คืออะไรนะคะนั่นก็คือโปรแกรมนะที่ทำการเชื่อมต่อรถนะคะ ให้เข้ากับมือถือนั่นเองนะคะ ให้มาดูใกล้ๆอ่ะมันมีความแวววาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้เนาะเป็นสติกเกอร์ตัวที่เรียกได้ว่าเกรดพรีเมียมสามารถลบรอยของตัวเองได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆเนาะสติกเกอร์พอตากแดดสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะคืนตัวแล้วก็สมานกันได้ค่ะ เรียกได้ว่าซ่อมแซมตัวเองได้ค่ะนะคะ เป็นสเปค ออฟ7 -44 -44 ดูยังไงนะคะ มีความยื่นของล้อนะคะ ออกมาเนี่ย ถ้าเรามองเข้าไปนะ มันจะแบบมากกว่า1ฝ่ามืออีกนะ ที่มันยื่นออกมาจากตัวรถอะ คือตัวรถอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ความยื่นของล้อออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ รัดด้วยยาง 33คูณ12.5 R20 ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นออฟเซ็ตแล้วนะ ยาง 33 จะต้องเข้าแล้ว หล่อๆ ทรงรวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เป็นที่นิยมกันมากเลยเนาะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ จากฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ ในวันนี้ค่ะเพิ่งมีรถที่ว่า มันนิยามคำว่าอะไรไม่ได้เลย นอกจากหล่อๆรวยๆเนาะนี่สำหรับคันนี้ค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะ เป็นตัว DBL Sport ค่ะ ราคาอยู่ที่ 994,000 บาทเท่านั้นนี่แต่งออกมาได้แบบดูหล่อรวยมากๆเลยเนาะเริ่มสะดุดตาตั้งแต่สีของรถแล้วใช่ไหม ในส่วนของสปอร์ตค่ะ จะไม่มีสีนี้นะเพื่อนๆ นี่สีนี้นะคะเพิ่งทำการ wrap นะคะ เป็นสีเทาสีเทาของ Raptor เนาะนี่ประมาณนี้เลย สวยงามมากๆ มันเป็นการ wrap ที่อยากให้มาดูใกล้ๆอ่ะมันมีความแวววาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้เนาะเป็นสติกเกอร์ตัวที่เรียกได้ว่าเกรดพรีเมียมสามารถลบรอยของตัวเองได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆเนาะสติกเกอร์พอตากแดดสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะคืนตัวแล้วก็สมานกันได้ค่ะ เรียกได้ว่าซ่อมแซมตัวเองได้ค่ะ มาดูชุดแต่งของคันนี้ดีกว่าหล่อรวยมันเป็นยังไงค่ะ มาที่กระจังด้านหน้าค่ะเพิ่งทำการใส่กระจังวิกเตอร์เนาะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย เพื่อให้รับกับตัวรถค่ะนี่เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสีส้มด้านหน้าด้วยค่ะ โลโก้ฟอร์ดตรงนี้แล้วก็ไม่มีแล้วเนาะเปลี่ยนเป็นวิกเตอร์แบบนี้ค่ะ ไฟด้านข้างของชุดกระจังนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะเวลาที่ติดเครื่องนะคะ แล้วก็ C-clamp ตรงนี้ก็มีไฟค่ะ ก็ครอบไฟเป็นดำเงาด้วยค่ะ ทำไมรถคันนี้ถึงดูมีมิติจังเลย นี่ก็สกู๊ปด้านหน้าไงคะทำให้รถจะมีมิติที่ใหญ่มากขึ้นเนาะเพราะว่าไม่ว่าเราจะขยายด้านข้างแล้วใช่ไหมด้านบนเราก็ต้องมีความสมมาตรด้วยค่ะ ก็ใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตแบบนี้ค่ะ เป็นตัวม้ามัสแตงนะเพื่อนๆ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ <laughs> สีที่เรา wrap มานั่นแหละ สีเทานะคะ เทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีดำเงาค่ะ เพิ่มความหรูหรา ถ้าไม่เห็นของจริงอ่ะจะเห็นมันแบบมันแวววาวมากๆเลยนะ มันหล่อมากๆเลยค่ะ ไล่มาดูที่กันชนด้านหน้าค่ะใส่เป็นกันชนของ Hamer ค่ะเพิ่มความดุดันเข้าไปอีกเนาะแล้วก็กันชน Hamer ก็จะมีมิติที่ใหญ่นะนี่ ก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆมีมาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เลย มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะเป็นคิ้วล้อแบบทรงฟันเฟืองแบบนี้เนาะนี่เป็นสีดำเงาค่ะ นี่ และอีกหนึ่งจุดนะที่ทำให้รถคันนี้นะคะแบบมีความยิ่งใหญ่ดูอลังการมากขึ้นเลยนะคะก็ต้องยางกับแม็กชุดนี้เลยค่ะเพิ่งทำการใส่ล้อนะคะของ A Vampire นะคะเป็นสเปค Offset -44 -44 ดูยังไงนะคะมีความยื่นของล้อนะคะออกมาเนี่ยถ้าเรามองเข้าไปนะมันจะแบบมากกว่า1ฝ่ามืออีกนะที่มันยื่นออกมาจากตัวรถอะ คือตัวรถอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ความยื่นของล้อออกมาอย่างนี้เลยนะคะนี่รัดด้วยยาง 33 คูณ 12.5 R20 ค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นออฟเซ็ตแล้วนะยาง 33 จะต้องเข้าแล้ว 33 นะคะคูณ 12.5 R20 แบบนี้เลยใหญ่ๆเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการยกนะคะ2นิ้วนะคะนี่ด้วยก้อนหนุนนะคะแล้วก็เปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชันด้วยค่ะเมื่อไหร่ที่เราทำการเปลี่ยนแปลงช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นยกนะคะหรือเปลี่ยนขนาดไซส์ยางเนาะเราก็ต้องทำการเปลี่ยนปีกนกค่ะเพื่อปรับองศาการกลิ้งหน้ายางนะคะเพื่อรักษาหน้ายางหรือยางนะคะให้ใช้ได้นานๆค่ะ ไล่มาดูที่ด้านข้างค่ะบันไดด้านข้างเนาะก็ยังเป็น Hamer อยู่นี่เป็นรุ่น Shadow นะคะ รุ่นนี้ได้รับความนิยมนะนี่ตรงนี้นะคะถ้าเป็นบางคนเนาะตะแกรงตรงรูๆเนี่ยเขาก็จะทำแบบ custom เป็นสีต่างๆนะคะนี่ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำอยู่แล้วเนาะ ก็คงแบบดำเงาไว้นะคะเบ้ามือมือจับใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะรวมถึงการ wrap ราวหลังคาให้ด้วยค่ะเป็นสีดำเงา แบบนี้ ความหล่อยังไม่จบความรวยยังไม่จบนะมาที่ด้านหลังค่ะ roll bar เป็น Hamer นะคะแบบนี้เลยค่ะ Hamer รอบคันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าบันไดนะคะ roll bar ก็เป็น Hamer ค่ะดู option ของไฟ Hamer เห็นไหมทั้งมีทั้งไฟถอยนะคะไฟส่องสว่างยามค่ำคืนนะ เข้าป่าเมื่อไหร่คือสว่างมากๆเลยนะคะรวมถึงเวลาที่เรา หยิบของยามค่ำคืนนะไฟก็ส่องสว่างสว่างเรียกได้ว่าแบบติดสปอตไลท์เลยนะคะแล้วก็ฝาท้ายนี่เป็นแบบ Easy Lift เรียบร้อยแล้วนะคะของชิ้นไหนนะคะที่ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะนี่ก็ใส่คืนให้ในฝาท้ายค่ะนี่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นโช้ค Profender นะคะอันนี้เป็นท่อของ HKS เนาะ นี่ ฝาท้ายข้อฝาท้าย FORD แบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะคริลิกเรนเจอร์ใส่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถด้วยค่ะ รวมถึงนะคะกันชนท้ายของ Hummer ตัวนี้ก็เรียกได้ว่ามาเต็มเลยนะ นี่ มีหูลากจูงนะคะ ทรงนี้เลือกสีได้นะ แต่ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ไฟถอยนะคะ นี่ห่วงบอลลากจูงลากรถลากเรือได้เลย อันนี้ของแท้ Hummer เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่มาดูท่อ ทำการเปลี่ยนเป็นท่อคู่นะคะของ HKS ให้ด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็ปลายท่อนะคะ ก็จะเป็น Kevlar แบบนี้ค่ะ ดูด้านในแป๊บหนึ่งเนาะ สำหรับด้านในของสปอร์ตค่ะนี่สปอร์ตด้านในก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาพร้อมกับ เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เทอร์โบเดี่ยวนะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าและแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ มีหน้าจอตรงหน้าด้านหน้านะคะ เรือนไมล์เนาะ ก็จะมีกราฟิกให้เห็นแบบนี้นะคะ เวลาเราปรับโหมดการขับขี่ต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนให้นะคะ ตามการขับขี่ด้วย รวมถึงหน้าจอกลางนะคะ ที่เพิ่งแจ้งไปเนาะ มีการตั้งค่าได้หลากหลาย รวมถึงคู่มือการใช้รถนะคะ Ford Pass ด้วยนะ Ford Pass คืออะไรนะคะนั่นก็คือโปรแกรมนะที่ทำการเชื่อมต่อรถนะคะ ให้เข้ากับ มือถือนั่นเองนะคะ ซึ่ง Ford Pass นะก็จะบ่งบอกหมดเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ อยู่ที่ไหนมีพิกัดที่เท่าไหร่ขับรถเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีการเช็คน้ำมันเครื่องวันไหนอะไรยังไงก็คือจะบอกหมดเลยนะคะใน Ford Pass เนาะรวมถึง มีปุ่มปรับแอร์อิสระแยกซ้ายขวาด้วยนะคะ มี manual ก็มีนะคะ แล้วก็แท่นชาร์จไร้สายเนาะเกียร์อัตโนมัติ 6 speed ค่ะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ ถ้าลูกค้าเลื่อนมาที่ตัว M แบบนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนปรับหัวเกียร์บวกแล้วบวกลบเนาะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ change เกียร์ได้พวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะ ให้ความขับขี่ที่สบายและยิ่งรถนะ ยกขึ้นอีก 2 นิ้วของเดิมนะก็ลุยน้ำได้ 80 เซนแล้วเนาะยกขึ้นอีก 2 นิ้วก็ทำให้รถสูงไปกันใหญ่เลย เรียกว่าตอนนี้น่าจะลุยน้ำได้แบบ เป็น100 เซนแล้วมั้ง แล้วก็ยิ่งผู้หญิงขับนะคะ ก็ ผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะพอขับแบบคันนี้ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่ แล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ความเร็วเยอะขึ้นนะพวงมาลัยนะคะ แล้วคอมพิวเตอร์เนาะก็จะคำนวณนะคะ ให้พวงมาลัยมีความหน่วงขึ้น ให้มีความปลอดภัยและมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไงกันบ้างรุ่นนี้ชอบกันไหมถ้าลูกค้านะคะ สนใจอยากแต่งแบบนี้นะเพิ่งถามสามารถแต่งแบบนี้นะ ให้กับทุกรุ่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือตัวสปอร์ตแบบนี้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ นั่นก็คือ DBL Sport นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะมาในราคา 994,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถมาเจอพึ่งได้นะคะ ที่นี่ค่ะฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึง 3 ปีซ้อนและกำลังจะขึ้นถึงปีที่ 4 ค่ะสำหรับวันนี้พึ่งไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ